สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอันภาพคลิปวิดีโอที่ลูกสะใภ้ถ่ายส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นดินบ้านเยาเองค่ะพี่น้อง เยาหาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเยา ซื้อดินเฮ็ดกระต๊อบน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง กระต๊อบน้อยไว้ปลายไฮ่นา <coughs> แต่ว่าบ่แม่นนาเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษหลายเด้อค่ะเด้อ เสียงก็แหบ
Working all day all night 네가 바란 대로 나는 될 거야 rap star. Working for bills 더 늘어나는 팀 네가 싫어하던 게 늘어나.
อำเภอสว่าง
Living one life better life 더 따라오는 사랑은 나 thanks to the God.
อำเภอสว่าง
한기 많은 파도 넘어지면 다시 일어나서 세상에 중지를 빡 왔던 대로 그냥 하던 대로 stop sign 족가고 그냥 막 가는 거지.
ไป ถ่ายคลิปมา ดินเยามันยัง ซื้อเป็นดินไร่
이제 말만 하는 워너비들 깔아놓고 수면으로 하여 위로 올라가지. Rap flow 팀 네가 바라던 팀 I made it 내 보고 할리우드 언저리 아무도 못 보는 이유 난 너무 높아 억지로 웃지 않는 그 위치.
หมด
리듬 타고 다니던 switch.
อยู่ผู้เดียว
Fuck your team now we
เสา หลัก เสาปูน
EDM more like me 이제 세상이 나를 주목해 watch me.
อยู่ค่ะ
Fuck your game I win. 거꾸로 올라가 저 shit
เยา
반대로 살아난 직진 One way no shade 우린 없지 dude.
ม่วง ต้นทอง
Another level of lies 더 큰 거짓말 위에 삶 I got another level of life 나는 더 큰 세상을 삶 또 다른 목표로 나는 펼쳐 비현실과 현실이 나름대로 섞어 머릿속에 내 모습을 겹쳐 나가 떨어지는 나고자는 바로 나요 원 향기가 나는 랩 게임 아로마 아로마에 빠져 정신이 높은가요?
อยู่ เยาปลูกเบิดทุก อย่างปลูกด้วยแฮงเจ้าของเอง ตอนนี้จ้ะพี่ น้อง
일요일엔 니들 발에 다 가르마 종교에 빠져 시신이 고픈가요?
อยู่ ก็บ่ค่อยมี เรือนเนาะค่ะ
아니면 다들 그냥 살고 싶은가요? 또 아니면 다들 그냥 알고 싶은가요?
อยู่ซื่อๆอยู่
나도 돼요 민세 마음껏 나는 그냥 하고 싶은 대로 살아가는가요?
โดนๆเทื่อก็อยู่ เรือน ครัว
리듬 타고 다니던 switch.
กระต๊อบน้อยเขา
Fuck your team now we
ซุม เมาตี กัน
EDM more like me 이제 세상이 나를 주목해 watch me.
ทุบเรือน
Fuck your game I win. 거꾸로 올라가 저 shit
ทุบเรือน
반대로 살아난 직진 One way no shade 우린 없지 dude. Fuck it.
เยาปลูกได้ 4 ปีนี้ค่ะพี่น้อง บักม่วง 4 ปีนี้ตั้งแต่ซื้อดินมาเนาะค่ะ 4 ปีนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นหมากไฟจ้ะพี่น้อง เป็นหน่วยแล้วเด้นั่น เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นหมากไฟ หลานน้อยก็อยู่ฝั่งข้างหลังต้นหมากไฟนั่นล่ะจ้ะ หลานน้อยเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่คือดินที่หาซื้อด้วยน้ำพักน้ำแฮงเจ้าของ หั่นค่ะ หลานน้อยนั่งโตดโปดอยู่หั่นค่ะ หลานน้อยค่ะ <laughs> นั่งโตดโปดเนาะค่ะ มีหลานอยู่สองคนค่ะพี่น้อง ผู้ชายเบิดทั้งสองคนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ นี่นะคะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกระต๊อบน้อยไว้ ก็อยู่ผู้เดียวนั่นล่ะค่ะ อยู่กระต๊อบน้อยไว้ กะเฮือนหลังนั้นกะมอบให้ลูกอยู่เนาะค่ะ กับลูกกับเมียเขาเนาะค่ะ ให้เขาอยู่ดูแลกันเองเนาะค่ะเนาะ เยาก็มีหลังนี้บ่มีคนอยู่ค่ะ น้องสาวโดนๆเทื่อเพิ่นก็มาอยู่ เพิ่นมาเฮ็ดบักหอยไว้ค่ะพี่น้อง เลี้ยงบักหอย เลี้ยงอีกะปูไว้อยู่ข้างๆห้องน้ำนั่น แล้วกระต๊อบน้อยเยากะ อันนี้เป็นเขตแดนเนาะค่ะ เป็นเขตแดน เขตแดน นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ที่ดิน 1 ไร่กว้างบ่ค่ะพี่น้อง กว้างเนาะ มันก็บ่แม่นกว้างปานใดค่ะพี่น้อง มันยาวค่ะ มันยาว
โอ้
อันนี้คือลูกใภ้ถ่ายคลิปครั้งแรกเด้อค่ะ เพิ่นบ่ค่อยถ่ายคลิปเด้อค่ะ หมากม่วงสุกแล้วค่ะพี่น้อง หมากม่วง ลูกใภ้เก็บหมากม่วงไปกิน บอกลูกว่าเก็บหมากม่วงไปกิน หมากม่วงนั่น เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาเก็บกินคือเก่า ผู้ใดเห็นก็ผ่านไปผ่านมาก็เก็บกินคือเก่าเนาะค่ะ หมากม่วง บักถั่วก็บ่แม่นว่าเยาปลูกดอกค่ะ น้องสาวเพิ่นมาปลูกถิ่มไว้ เพิ่นก็ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดอยู่คนละหม่องกับหม่องอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็มาเลี้ยงแต่บักหอยกับอีกะปูไว้เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ โดนๆ เทื่อเพิ่นก็มาเทื่อหนึ่ง มาก็บ่ค่อยนอนดอกค่ะ มาก็มาเทื่อละบางเทื่อละคราวเนาะค่ะ แต่ว่าเฮือนซานฮกๆ ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ดอกไม้ดอกไม้ปลูกไว้ มีเฮือนอยู่เด้ค่ะ ประมาณสามสี่หลังอยู่เทิงๆ ไปนั่น อยู่ตีนป่าเนาะ อยู่ตีนป่า ทีแรกมีเฮือนอยู่จักหลัง บัดนี้พอเยามาอยู่ก็เริ่มมีคนมาอยู่หลายๆ คน อันเริ่มแรกเลยมีเฮือนอยู่ข้างๆ หั้นนะคะ เพิ่นมาอยู่เนาะ บัดนี้เยาก็เลยว่า มันบ่เป็นตาย้านดอกเนาะค่ะ ข้างเทิงไปหั้นก็เป็นป่าช้าเก่าเด้ค่ะพี่น้อง เป็นเหว เนี่ยจ้ะ ที่เยาอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนเยาสิได้มาอยู่ประเทศเยอรมันก็ได้เนาะค่ะเนาะ กะดินตัวนี้กะหาด้วยแฮงเจ้าของเนาะค่ะ บ่ได้เอาเงินพ่อเงินแม่มาใส่สักบาทค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นอันสีแหล่ๆ หั่นพี่น้อง แล้วเห็นบ่ อันสีแหล่ๆ คือลูกใภ้ลาวถ่าย ถ่ายลาวก็บ่ได้สรรยายเนาะ เยาก็ได้มาพากย์เอาเองค่ะพี่น้องเนาะค่ะ <laughs> จ้า อันสีแหล่ๆ หั่นคือต้นอันผักสะเดาค่ะ สะเดาแหล่เนาะ ปลูกให้งามซื่อๆ ค่ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกกิน แต่ว่าเยาก็เก็บกินเรื่อยเนาะค่ะ เพราะว่าเยามักกินขมๆ นะ อ่อมใส่อันหนูนี่แซ่บหลายเนาะพี่น้อง อันนะคะ นี่แหละค่ะ กระต๊อบน้อยเยาเนาะค่ะเนาะ ที่เยาอยู่เนาะ นี่กระต๊อบน้อยเยาเนาะ ลูกใภ้เพิ่นถ่ายให้แม่เบิ่งเนาะค่ะ เยาก็บ่มีคลิปลง ถ่ายคลิปมาแล้วค่ะมื้อนี้ แต่ว่าหังบ่ได้เอาลง เพราะว่าเมมมันเต็ม มันบ่สามารถอัปโหลดได้ คือมันตัดต่อคลิปแล้วมันบ่สามารถที่จะอันนี้ได้เนาะค่ะเนาะ เยาก็เลยได้เอาคลิปที่ลูกถ่ายมาหว่าง 2-3 มื้อนี่แหละจ้ะ ก่อนฝนสิตกนี่แหละจ้ะ มาลงเนาะค่ะพี่น้อง นี่ต้นกล้วยหอมเด้ค่ะพี่น้อง นี่ต้นกล้วยหอม เยาปลูกไว้เต็มค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันกล้วยหอมนี่ แต่ว่าบ่มีคนหดน้ำให้เนาะ ก็เลยบ่ได้ มีหลายกอเนาะ ที่จริงเยาปลูกไว้เต็มไปเบิดเลยเนาะ ปลูกไว้ ปลูกไว้ ก่อนเยาสิมาอยู่เยอรมันนี่ปลูกถิ่มไว้ เพียงแต่ว่ามันบ่มีคนหดน้ำ มันก็เลยตายเนาะ อันนี้จักมันไม้อีหยังค่ะพี่น้อง กองเอเล่อยู่ ป๊าด เขาเจ้าเอามากองไว้นี่เนาะ ก็สิเป็นพวกหญ้าพวกยุงนั่นล่ะเนาะ อันนั้นเป็นบ่อเลี้ยงบักหอยเขา น้องสาวไปอยู่กับผัวเพิ่น
ครับ
นี่ต้นหมากกะท้อนจ้ะพี่น้อง นี่เป็นต้นหมากกะท้อน กะท้อนใหญ่ หมากกะท้อนหน่วยใหญ่ อันต้นไม้ใหญ่ๆ อยู่ฝั่งขวามือนั่นก็คือต้นดอกสีตังค่ะพี่น้อง เยามักดอกสีตัง แต่มันบ่หอมดอกค่ะ แต่มันหังงามนะ ดอกดาวเรืองเยาก็บ่ได้ปลูกดอกค่ะ น้องสาวเพิ่นมาเพิ่นก็มาปลูกไว้ โอ้ย แต่มันเยาปลูก เยาบ่ปลูกดอกไม้ไว้จั่งซี้ค่ะ เยาปลูกไว้ข้างคิงฮั้วหน้าบ้าน ให้คนเห็นว่ามันงาม <laughs> เยาปลูกไว้หลายค่ะ ผักบงผักหวานเยาปลูกไว้เต็มเนาะค่ะ แต่ว่าบ่มีคนหดน้ำก็ตายเบิดเนาะค่ะพี่น้อง ต้นหมากลำยอกลำไย ต้นทุเรียน ต้นบักเงาะ เยาก็ปลูกไว้ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันหังจักสิยังบ่ยัง ลูกไผบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นแต่ต้นบักม่วงตั้งมะกอกมะแกกอยู่ <laughs> กับต้นหมากกะท้อนนี่ล่ะค่ะ ยังบักพร้าวก็บ่ได้กินหน่วยดอกค่ะ บักพร้าว ดินมันเป็นหินดานค่ะพี่น้อง ดิน เพราะว่าเยาซื้อดินราคาถูกมาเนาะ มันก็เลยเป็นดินหินดานเนาะค่ะ กะเนาะค่ะ พี่น้อง เยากะเอาคลิปบ้านมาให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้เป็นคลิปรอบบ้านเยา กระต๊อบน้อย บ่แม่นบ้านเนาะ กระต๊อบน้อยเยาเนาะค่ะเนาะ อันบ้านอีกหลังหนึ่งก็มอบให้ลูกอยู่แล้วค่ะ แต่ยังบ่ทันได้โอนเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้โอน ก็มอบให้ลูกอยู่กับลูกกับเมียเขาเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกใภ้ดอกค่ะ ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะค่ะ เยาก็มาพากย์ใส่เอาเนาะค่ะ <laughs> ต้องขอโทษหลายที่พากย์ใส่เอาเนาะค่ะ พากย์เอาตามที่เห็นภาพเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ก็ฮกแน่เนาะค่ะเนาะ ฮกก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ มันบ่มีคนอยู่เนาะ ลูกใภ้ก็มาซอมเบิ่งโดนๆ เทื่อ เขาก็มาเก็บเอาหมากม่วงเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า